สวัสดีค่ะวันนี้กับเคล็ดลับก่อนนอนค่ะ แก้ปัญหาสิวเสี้ยน ฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยแห่งวัยค่ะ และที่สำคัญเลยช่วยกระชับรูขุมขน เป็นสูตรที่มนบอกเลยว่าแค่ ไปหยิบซื้อมาใช้เป็นประจำสัปดาห์ละครั้ง เห็นผลและเปลี่ยนแปลงชัดเจน 2 ตัวนี้ค่ะ แค่มาร์กและ
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราก็เริ่มขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะต้องเตรียมหน้าของมนเลยคือล้างหน้าให้สะอาด ไม่ว่าเราจะมาร์กนะคะ ใช้มาร์กยี่ห้ออะไร หน้าของเราควรจะล้างทำความสะอาดมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อมาหลังจากหน้าแห้ง อันนี้มันเตรียมหน้าเรียบร้อยและขั้นตอนต่อมาก็เข้าสู่ขั้นตอนการมาร์กได้เลยค่ะ
แล้วนะคะ
สัปดาห์หนึ่งให้ทำ1ครั้งนะคะมนไม่แนะนำให้ทำเยอะกว่านั้น เพราะมันจะทำให้สำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาหน้าแห้งเนาะ อย่างบางคนที่มีปัญหาหน้าแห้งอยู่แล้วอะถ้ามาร์กบ่อยๆ ก็จะทำให้หน้ายิ่งแห้งไปอีก ฉะนั้นการใช้เวลาใช้นะคะมนจะใช้1ซองเนี่ยจะใช้ได้ประมาณ1ครั้ง แล้วแต่ว่าใครจะใช้ยี่ห้อไหนแล้วก็ ใช้แบบไหนคือของมนนะมนจะใช้ทั้งมาร์คทั้งหน้าเลย มนจะเน้นบริเวณนี้นี่นะคะ ขั้นตอนการมาร์กเราก็จะเว้นรอบดวงตา ฉะนั้นเวลามาร์กมนจะแบ่งโซนก็คือแบ่งครึ่งข้างไหนก่อนก็ได้ มนจะมาร์กแบบนั้นค่ะ แล้วก็ทำส่วนที่มนจะเน้นน่ะคือมนน่ะจะมีสิวเสี้ยนและรูขุมขนกว้าง ฉะนั้นมนก็จะมาร์กเพื่อดึงสิวเสี้ยน การที่เราไม่มีสิวเสี้ยนนะคะ มนบอกเลยหลายๆคนอาจจะมองว่าสิวเสี้ยนเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหา และบางคนอาจจะคิดว่าไม่มีดูนะหน้ามนเนี่ย อันนี้คือสภาพก่อนมาร์กเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังมาร์กอะหน้าแบบเนี้ยยังจะมีสิวเสี้ยนอยู่ไหม จริงๆมนบอกเลยว่าของมนมีนะ เมื่อก่อนมนก็ไม่เชื่อ มนก็ไม่มาร์กนี่นะคะ เราจะมองเห็น แบบนี้อยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวหลังมาร์กเรามาดูกันว่าตรงเนี้ยมันจะยังมีอยู่ไหมค่ะ ฉะนั้นเราก็จะทำการมาร์กเลยใส่ลงไปให้ทั่วใบหน้า เน้นบริเวณตรงไหนที่เราจะมาร์ก ถ้าเรามาร์กหนาไปนะคะมันต้องบอกก่อนว่า ถ้าเราทำการมาร์กหนาไปหรือวางครีมวางเนื้อตัวเนี้ย เนื้อมาร์ก ตัวเนี้ยเยอะไปหรือบางไป ถ้าเยอะไปมันจะทำให้แห้งช้า พยายามรวบผมขึ้นไปให้หมดนะคะมนจะรวบให้หมดเลย เว้นช่วงไหล่ผม เพราะเวลาตอนลอกเจ็บมากมันบอกเลย ใครที่ยังไม่เคยเนี่ยครั้งแรกเว้นไว้เลยค่ะ ตรงบริเวณที่เป็นเนี่ยตรงเนี้ยเว้นไว้เลยอย่าให้โดนผมโดนขนนะคะ หนึ่งซองเนี่ยสำหรับมนนะ มนจะมาร์กได้หนึ่งหน้าของมนเลย ซึ่งมนจะเน้นช่วงเนี้ย คาง เพื่อที่จะทำให้เวลาเราแต่งหน้าใครบอกนะ เนี่ย ในช่วงเวลาแต่งหน้าถ้ารูขุมขนไม่กว้าง ถ้าไม่มีสิวเสี้ยน มนบอกเลยว่าจะทำให้หน้าเรามีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ มันก็จะมาร์กแบบนี้ เว้นช่วงขน เข้มๆไว้ ไม่งั้นมันจะเจ็บมาก เดี๋ยวมนจะไล่มาร์กให้ดู ใครนี่นะคะ ถ้าใครไม่เชื่อว่าแค่มาร์กเราจะทำให้หน้าใส ลองทำเป็นประจำดูนะคะ มนบอกเลยเมื่อก่อนมนก็ไม่เชื่อ มนแนะนำเคล็ดลับดีๆ แล้วอย่าลืมนำไปใช้กันนะ ทำใช้เลยค่ะ อย่าให้มันหนาเกินมันจะนานแห้ง เราจะทำการมาร์กเนี่ย เว้นบริเวณรอบดวงตาไว้นะคะ ตรงนี้ของมนก็ไม่ได้นะ เจ็บมากขนอ่อนค่ะ ใครชอบยี่ห้อไหนก็หาซื้อมาใช้ได้เลยเนาะแต่ว่ามนอย่างที่มนบอกคือขั้นตอนวิธีการทำเนี่ยมนอยากจะแนะนำว่า พอเราทำการมาร์กแล้วก็ยังมีขั้นตอนต่อมาที่มนบอกเลยว่าทุกคนขาดไม่ได้ค่ะ มันจะเป็นเคล็ดลับหน้าใสช่วยฟื้นฟู ช่วยทำให้หน้าที่ดูโทรมๆล้าต่อแดดล้าต่อคอมพิวเตอร์ล้าต่อหน้าจอมือถือค่ะทำให้ทนต่อสภาพอากาศนี้นะคะลองดู มันก็จะทำแบบนี้ทั้งหน้าเลย แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่มนก็จะคุยไม่ได้แล้ว มันจะต้องทิ้งไว้จนแห้ง มันจะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ ฉะนั้นหลัง 20 นาทีเดี๋ยวมาดูกันค่ะ และนี่ก็ผ่านไป 20 นาทีแล้วนะคะ โดยประมาณเนาะ มนก็จะพูดยากนิดนึงอาจจะฟังไม่ชัด เราก็มาลงมือการลอก เวลาลอก มนให้ลอกย้อนรอยขนขึ้น ฉะนั้นเราก็จะลอก คือไม่แน่ใจว่าจะแห้งดีหรือยังนะคะ ทำการลอกกันเลย ความมันโอ้ย ความมันและความเจ็บก็จะมีตอนนี้ ฉะนั้นเวลาลอกก็ค่อยๆลอกไล่ขึ้นมาค่ะ จะได้ยินเสียงชัดมาก ก็จะมีบางจุดนี้นะคะ ถ้าพอกหนาก็จะเป็นแบบมนเนี้ย ก็คือ เห็นไหม ถ้าพอกหนาตรงนี้ก็จะยังไม่แห้งเห็นไหมคะเนี่ย ก็จะยังมีรอยดำๆอยู่ไม่เป็นไร ด้วยความที่เราพอกหนาจัด จะได้ยินเสียงเลยลอกย้อนรอยขนขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ นี่ ตัวขาวๆที่เห็นก็คือสิวเสี้ยน แล้วเดี๋ยวโมโนให้ดูอีกที เดี๋ยวลอกก่อนละกัน ถ้าใครที่มาร์กไปโดนขนอ่อน เวลาลอกเจ็บ เจ็บนิดนึงนะคะ นี่อ่อย ตรงนี้ ก็จะค่อยๆลอกขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วส่วนตรงนี้ก็ลอก ย้อนขึ้นมา ซึ่งถ้าใครที่ทำครั้งแรกจะเจ็บมากนะมันบอกเลย
ถ้าใครที่ลอกเองแล้วลองไปทำเองจะรู้เลยเนี่ยอย่างรูปอย่างเงี้ยค่ะเราจะรู้ว่าสิวเสี้ยนที่เราเคยเป็นหายไปหมดเลยนี่ เราจะรู้ถึงสภาพว่ามันไม่มีสิวเสี้ยนนะคะไม่ใช่ว่าสภาพหน้ามนดีนะแต่จริงๆอ่ะการทำแบบนี้ค่ะเป็นประจำมันจะช่วยได้จริงๆถ้ากล้องซูมแล้วเห็นชัดเนี่ยจะเห็นว่าขนอ่อนอ่ะติดมาบนมาร์กนี่นะคะเห็นไหมอ่ะตรงเนี้ย นี่นะคะก็จะเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะก็จะมองถ้ามองผ่านกล้องไปจะเห็นเล็กๆเล็กๆเป็นเงาเงาอ่ะทำยังไงเอ่ยจะเห็นไหมอะคะจะเห็นเงาเล็กๆนั่นน่ะคือเส้นขนอ่อนที่นี่นะคะที่มาร์กเราลอกออกมา ซึ่งมนอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆไปทำแล้วหลังจากนี้มาดูค่ะว่าเราจะใช้อะไรต่อ และหลังจากที่ทำการลอกหน้าเรียบร้อยนะคะมนก็ไปล้างหน้าด้วยสบู่อีกรอบแล้วก็เช็ดหน้าให้แห้งหลังจากนี้เราก็จะลงวิตามินค่ะวิตามินที่มนใช้จะเป็นวิตามิน E นี่จะเป็นวิตามิน E นะคะซึ่งจะใช้หลังจากที่ มาร์กหน้าทุกครั้งเพราะว่าถ้าใครนะหลังจากที่เราไปล้างหน้ามาแล้วเราจะรู้เลยว่าหน้าที่เรานี่นะคะวิตามิน E จะเป็นเม็ดแบบนี้จะใช้หลังจากนี้ประมาณ1เม็ด แล้วก็จะลงให้ทั่วหน้าเลยวิตามิน E จะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอช่วยทำให้หน้าที่เจอฝ้า หน้าที่เจอแดดค่ะหอมมากหน้าที่เจอแดด เจอแสง จากคอมพิวเตอร์จากรังสีจากทุกอย่างเลยนะตัวนี้จะช่วยลดริ้วรอยนี่จะสังเกตได้ว่ามันจะช่วยทำให้หน้าชุ่มชื้นขึ้นนะคะหลายคนอาจจะย้อนแย้งว่ามนเนี่ยสภาพหน้าดีอยู่แล้วเวลาทำไปแล้วมันก็จะทำให้ดีโดยที่เห็นว่า มันดีอยู่แล้วอะค่ะแต่จริงๆอะถ้าเราไม่ดูแลตัวเองมาเรื่อยๆมนจะบอกเลยว่าทำครั้งสองครั้งไม่ได้บอกว่ามันสวยเลยนะฉะนั้นเราก็จะต้องดูแลตัวเองแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆถ้าใครที่อยากจะหน้าดีมนแนะนำให้ทำสัปดาห์ละครั้งอย่างที่มนแนะนำก็คือมาร์กหน้าเพื่อลอกสิวเสี้ยนและช่วยกระชับรูขุมขนนะคะช่วยทำให้ขนอ่อนเนี่ยหลุดออกไปเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่มีบนใบหน้าเวลาที่เราแต่งหน้าเวลาที่เราทาแป้ง เวลาที่ นี่นะคะเวลาที่เราสู้แดดอะหน้าเราก็จะสามารถทำให้เนี่ยหน้าเราก็จะแข็งแรงได้เลย นี่นะคะสภาพหน้า แบบนี้เลยลองทำใช้กันดูเป็นเคล็ดลับง่ายๆที่สาวๆแม่บ้านพ่อบ้านเนี่ยควรจะทำเป็นประจำเลยค่ะมนบอกเลยว่าสูตรเนี้ยควรจะนำไปทำสัปดาห์ละครั้งสำหรับหลายๆคนที่ไม่มีเวลาที่จะทำเองสามารถที่จะไปซื้อได้ในร้านสะดวกซื้อนะคะใช้มาร์กหน้าเพื่อลอกขนอ่อนลอกสิวเสี้ยนออกไปให้หมดถ้าใครที่ทำแล้วอย่างมนเนี่ยแล้วไปล้างหน้ามามนบอกเลยนะว่าสัมผัสเนี่ยจะแตกต่างเลยมันจะไม่มีตอ
มันจะไม่มีสิว มันจะรู้เลยว่าหน้าเราเนี่ยสะอาดจริงๆ สะอาดมากกว่าที่ล้างสบู่ทุกวันซะอีกค่ะ ทำแค่สัปดาห์ละครั้งมันไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นค่ะ แค่ทำสัปดาห์ละครั้ง ลองไปทำกันดูค่ะ มนบอกเลยว่าผลมันดีจริง อยากจะบอกต่อเนี่ย นวดไปค่ะ แล้วมันจะทำให้หน้าเราเด็กลง สภาพหน้าดีขึ้น แนะนำจริงๆค่ะ ลองนำสูตรดีๆที่มนแนะนำทำตามดู แล้วจะรู้ว่าสภาพหน้าเราดีขึ้น แม้หน้าจะไม่ได้ดีเท่ามนก็ตาม เราจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นและสวยในที่สุด ถ้าใครชอบวิดีโอและชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วอย่าลืมไปทำตามนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เสร็จแค่นี้แล้วนอนได้เลยนะคะ ทิ้งไว้ได้เลย